คุณเชื่อไหมคะว่าผู้ชายในรูปที่ 1 อายุ 30 ปี และผู้ชายในรูปที่ 2 อายุ 50 ปี อยากรู้ใช่ไหมคะว่าทำไมผู้ชายในรูปอายุ 50 ปี ถึงยังดูดีและดูเด็กกว่า ตามมาดูค่ะ เราจะเปรียบเทียบให้คุณดู เทปเก่า เสียงยืดยืดย้วยย้วยไม่เพราะเลยใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นลองมาฟังม้วนนี้บ้าง เทปปีเดียวกัน แต่ดูแลแตกต่างกัน เสียงที่ได้ยินก็จะต่างกันค่ะ เหมือนกันกับร่างกายของเราค่ะ ถ้าหากว่าคุณดูแลดี คุณก็จะมีอายุที่ยืนยาวค่ะ
มีงานวิจัยว่าเด็กที่เกิดหลังปี 2030 จะมีอายุยืนถึง 120 ปี คุณก็สามารถมีอายุยืนได้เช่นกัน
หากเริ่มใส่ใจสุขภาพตั้งแต่วันนี้ด้วย Abso นวัตกรรมของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ดูแลเริ่มต้นตั้งแต่เซลล์ของเรา รู้สึกได้ตั้งแต่ดื่มเพียง 10 นาที คุณจะสังเกตเห็นหน้านุ่มแดงขึ้นนะคะ นั่นก็เป็นเพราะว่าเทคโนโลยี nano encapsulation ของ Abso เป็นการเก็บรักษาคุณค่าของสารอาหารและวิตามิน ไว้ในแคปซูลขนาดนาโน ที่พร้อมสำหรับการดูดซึม ส่งตรงถึงเซลล์ในร่างกายคุณทันที ช่วยดูแลร่างกายในทุกๆระบบ ทั้งระบบประสาท สมอง ภูมิคุ้มกัน หลอดเลือด รวมทั้งกระดูกและกล้ามเนื้อที่ดีมากค่ะ เพราะฉะนั้นแหม่มจึงดูแลตัวเองด้วยการเลือก Abso ที่ดูแลเซลล์ต่างๆในร่างกายของเราให้สมบูรณ์อยู่เสมอ ให้ Abso ดูแลคุณและคนที่คุณรัก อายุยืนถึง 120 ปีด้วย Abso ค่ะ Abso เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการชะลอวัย สร้างความสมบูรณ์ให้กับร่างกาย และผู้ที่ต้องการฟื้นตัวจากการป่วย อยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติม ติดต่อ Abso ค่ะ